โอ้โห ต้องบอกตรงๆเลยครับว่าเสียดายไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเรื่องนี้ใช่เรื่องสุดท้ายของเธอหรือเปล่าเป็นเรื่องราวของครูสาวครับที่สอนนักเรียนอยู่แค่หนึ่งคนสอนไปสอนมาครับผมครูมันก็ทำท่าแบบงงๆเดินเข้าไปหานักเรียนแบบตรงๆครับว่าขอได้ไหมฉากแต่ละฉากส่วนใหญ่ครับบอกจากใจเลยลงไม่ได้ก็ต้องขอยกมือกราบสวัสดีสวีดัสทุกคนกันด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยกลับมารับชมกับช่องผมอีกเหมือนเคยนะครับสปอยหนังดีๆก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิปนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปและก็ต้องขอขอบคุณสิ่งดีๆบนหน้าจอนี้ด้วยนะครับการันตีความมั่นคงและปลอดภัยพร้อมเริ่มเรื่องกันเลยไหมมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าก็ขอเปิดเรื่องมานะครับณสถานที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเราก็จะเห็นครูสาวคนหนึ่งครับกำลังเขียนกระดานเป็นครูสาวที่ดูสวยมากนะครับขนาดเขียนกระดานเนี่ยยังน่าดึงดูดคือไม่อยากจะพูดนะครับกลัวเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายคือคาเรนเขา retire ไปประมาณ2เดือนที่แล้วนะนักเรียนก็ได้พูดกันครับบอกเฮ้ยครูมันแจ่มจริงๆเลยว่ะขนาดหันหลังเนี่ยนะยังโคตรสวยเลยไอ้คนข้างหลังมันก็รู้สึกไม่โอเคด้วยขนาดครูสอนอยู่ด้วยเนี่ยนะมันยัง toxic ครูก็ได้หันมามองแบบนี่ช่วยเสียงเบาอีกสักนิดบางคนเขาตั้งใจฟังอยู่นะไม่ได้ทำแบบเธอไอ้ผู้ชายข้างหลังก็แบบหัดฟังครูซะบ้างไอ้คนข้างหน้าก็ไม่พอใจสิครับอยู่ๆมาโดนว่าแต่ก็ต้องจำใจเรียนก้มหน้าครับเพราะว่าเกรงใจครูครูก็ได้บอกว่าขอบใจนะหนูที่ปกป้องครูครูเก่งมากเลยเอาล่ะนักเรียนมาเรียนกันใหม่เถอะเมื่อกี้เราพูดกันถึงไหนแล้วนะงั้นมาฟังอีกรอบจากนั้นก็ได้มองครับด้วยความปลื้มใจและหนังก็ได้ตัดภาพไปให้ไวครับในตอนเลิกเรียนไอ้ผู้ชายสองคนหน้าสุดเนี่ยครับก็ได้กลับบ้านด้วยมองด้วยความแค้นส่วนนักเรียนสาวที่นั่งข้างหน้าแทนนะครับก็ได้วิ่งมาหาผู้ชายบอกเมื่อกี้ที่นายพูดไปเนี่ยมันเท่จริงๆปกป้องอาจารย์แบบนี้อย่าบอกนะว่ารักอาจารย์ผู้ชายก็บอกเฮ้ยอย่าบ้ากามใครจะชอบอาจารย์ล่ะปะโถเอ้ยก็ในจังหวะที่กำลังจูจีกันอยู่เนี่ยครับไอ้ผู้ชายตอนแรกเนี่ยมันก็หมั่นไส้ครูก็แบบเอ๊ะนี่ยังไงเป็นแฟนกันงั้นเหรอทำหน้าเศร้าไปต่อครับแล้วก็เดินจากไป ตัดภาพไปครับในตอนเลิกเรียนตัวนักเรียนชายเนี่ยครับก็ได้โดนลุมตื้อข้อหาคือซ่าครับชอบฉีกหน้าต่อผู้คนแล้วก็ชอบแอคสาวกระทืบเป็นจ้ำเป็นอ้าวเลยนะครับต้องขอบอกเลยว่าแผลเต็มตัวตัดภาพมาในวันต่อมาครับตัวอาจารย์เนี่ยก็ได้สอบตัวต่อตัวไอ้นักเรียนชายที่ถูกกระทืบเนี่ยครับมันก็ได้มาสอบตัวอาจารย์ก็บอกเลยครับบอกเฮ้ยหน้าทาเคชิคุงเนี่ยไปโดนอะไรมาตัวนักเรียนชายก็เลยบอกคือว่าเปล่าหรอกฮะหน้าผมไปชนตู้ครูก็บอกเป็นอะไรหรือเปล่าฮะครูอยากรู้อย่ามาปกปิดครูซี่ช่วยบอกกันแต่นักเรียนชายก็ไม่ฟังนะครับหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านต่อกระดาษนี่ว่าครูก็ได้หยิบมาอ่านขึ้นมาครับแล้วก็ได้บอกว่า <gasps> ถูกหมดเลยนี่เธอเก่งมากเลยนะเนี่ยบางคำถามที่ครูคิดว่ายากเนี่ยเธอก็ยังตอบถูกชมนักเรียนครับแล้วก็ได้รูปแต่พอไปแตะเท่านั้นแหละครับนักเรียนก็ร้องโอยครูก็บอกเฮ้ยทำไมต้องร้องโอดโอยนี่แค่แตะแบบน้อยๆนะยังเจ็บขนาดนี้เลยเหรอขอดูข้างในต่อครับเพราะว่าอยากรู้ไปโดนอะไรมาพอเปิดออกมาก็คือว่าผ้าก๊อซเต็มเลยครับตัวผู้ชายเนี่ยโดนกระทืบครูก็บอกโอ้ไม่อยากจะพูดนี่มันคือร่างกายผู้ชายจริงๆเหรอเนี่ยเห็นแล้วเพลียเลยตัวฉันเนี่ยไม่ได้เห็นมานานแล้วครูก็เลยลูบสิครับจังหวะเงินจังหวะทองรออะไรพร้อมกับพูดว่าสาเหตุที่เป็นแบบนี้ไปเนี่ยก็คงเป็นเพราะฉันสินะนักเรียนชายก็บอกไม่หรอกฮะมันไม่ใช่ความผิดของอาจารย์แต่มือของอาจารย์เนี่ยครับมันก็ได้ลูบผิดสูตรพร้อมกับพูดครับว่าขอกระสวยได้ไหมตัวนักเรียนเนี่ยครับมันก็ตกใจแต่แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะหนังก็ได้กินเวลามือไปโค ตรนานครับประมาณ1ชั่วโมงผมละชอบดวงตานี้จริงๆมองทีเนี่ยครับมีเขินและหนังก็ได้ละเลงครับตัดภาพไปแบบเขินๆในวันถัดมาที่ห้องพยาบาลมานั่งนึกถึงอาจารย์ครับว่าเมื่อวานเนี่ยใช่ความฝันหรือเปล่าอาจารย์ก็ได้เปิดประตูออกมาบอกเปล่าเรื่องเมื่อวานเนี่ยมันคือเรื่องจริงเดินมานั่งคุยเขากับนักเรียนแบบนิ่งๆแต่ถ้าเป็นชีวิตจริงนักเรียนมันจะนั่งแบบนี้เหรอวะถ้าเป็นสมัยผมนะเอะอะอะไรเนี่ยตัดพฤติกรรมแต่อาจารย์มันก็แบบอุ้ยล่ำเมื่อวานนี้มันช่างน่าจดจำนะขอรูปอีกสักทีแล้วก็ได้ขึ้นมาลูบหน้าทันทีครับแล้วก็ได้จุ๊บไปอีกหนึ่งครั้งบอกรู้ไหมทาเคชิจังริมฝีปากเธอนั้นมันแน่ขย่ำจริงๆแล้วก็ได้คุกข้าวกันไปเต็มอิ่มเตียงในห้องที่อยู่นิ่งๆนะครับกับดังเอียดอาร์ตแล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปตอนก่อนกลับบ้านตัวผู้หญิงที่แอบชอบก็ถามบอกว่าวันนี้ที่บ้านฉันว่างนะมาเที่ยวด้วยกันไหมผู้ชายก็บอกได้สิงั้นก็ตามใจแต่ขอเปลี่ยนเสื้อก่อนได้ไหมนั่งรอตัวนี้ก่อนก็แล้วกันและในจังหวะที่นั่งอยู่นั้นนะครับครูสาวหรือคาเรนจังเนี่ยก็ได้เดินมาพอดีบอกหนูจ้าขอโทษทีทาเคชิคุงเนี่ยอยู่ในนี้หรือเปล่าเพื่อนก็บอกใช่ค่ะเขาอยู่ข้างในกำลังเปลี่ยนเสื้อครูก็ได้เดินเข้าไปเผื่อเลยครับกะว่าจะเห็นตอนเปลี่ยนเสื้อแต่ก็ยังไม่ได้เห็นก็เลยได้ทักเข้าไปถามเล่นครับให้มันมีประเด็นพอรู้ว่าไม่มีใครเห็นนะครับครูเนี่ยก็จะเข้าประเด็นทันทีบอกเลยครับว่าลุคแบบนี้หายากถึงขนาดที่ว่าตอนกลับบ้านเนี่ยนะครับก็ยังเจอนั่งรถไฟสายเดียวกันเลยเหมือนบังเอิญเจอกันจริงๆคาเรนจังก็ได้ยิ้มแบบกุ้มกิ่มครับเหมือนจะมีเลสไนทำเป็นเสียศูนย์ไปครับเหมือนว่ารถไฟเบรกแต่จริงๆไม่ได้เบรกนะครับยังแล่นอยู่เลยตรงๆต้องบอกว่าฉากเนี่ยครับแม่งโคตรจะเป็นไปไม่ได้คนในรถไฟก็แบบน้อยเกินไปครับแต่ก็ไม่มีคนมองแล้วก็ได้ลิ้มลองครับกันไปบนรถไฟฉากนี้นี่คือแบบถึงใจมากเลยทีเดียวขนาดแวะมาเยี่ยวครับก็ยังทำต่อแถมตกดึกของตอนนั้นก็บอกเลยครับอย่างกับขึ้นสวรรค์เพราะว่าตัวครูสาวเนี่ยครับมันมาหาผู้ชายแบบทันควันและฉากที่เป็นหนึ่งเดียวนั้นก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานครับก็มาเริ่มท่าแรกกันเลยดีกว่ามันก็จับกินนารีเล่นท่าประวันเดินกระดิ่งก็ต่อเนื่องแอนหวนกลับแล้วก็สแลมดังใส่หมินที่ยังไม่ลงอุ้มแตนนะครับกับอนุมานเลยครับไป2เทและหนังก็ได้ตัดภาพมาในวันต่อมาครับจนถึงฉากนี้ในขณะที่ครูสอนอยู่ดีๆนะครับก็ได้เรียกพระเอกเนี่ยออกมาบอกตอบคำตอบได้ไหมจ๊ะสำหรับคำถามนี้ถ้าตอบไม่ได้นะวันนี้ฉันจะติวเธอเองที่ห้องแล้วหนังมันก็จบแบบ happy ending ครับก็ได้จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ spoil คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็เหมือนเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวาร์ปอยู่ท้ายคลิปนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเด้อสวัสดีจ้า
@OSAKA777